เยอะมากเลย
โอ้
อันนี้ชุดส้มตำ
ชุดส้มตำยี่สิบบาทครับ
มะนาวน้ำดีนะจ๊ะดูก่อนได้นะคะอะไรลูกถามได้นะไม่ดุนะไม่ชอบ
มะนาว อ๋อ
ว่า
ปลาคุณปลา
คุณป้าบอกว่าไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
สวัสดีครับ <laughs> ปลาแดดเดียวครับปลาหมอ
อะไรขายขายเป็นตัวค่ะ
ครับ
ซื้อสามชั้น ค่ะตา ตัวเท่าไหร่จ๊ะ เดี๋ยวนะคะ น้องน้องมาตัวไหนอะคะ มะเขือสดมาก สดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ไหนตัวนั้นห้าสิบบาทค่ะอันนั้นสี่สิบบาทค่ะ
สี่ กี่บาทอะมะเขือ
ตัวนั้นห้าสิบลูก เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เป็น ห้าบาทขนม ก้อนละห้าบาทนะครับ โอ้ อันนี้ไส้เผือก ขายดีครับขนมห้าบาท ก้อนละผักอย่างงามเลย ผักบุ้งนา ยอดมะระ
ไอ้นั่นอะไร โอ้โหใจถุงเล็ก
ก็คนเยอะแต่เช้าครับอันนี้เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่นะครับเขาจะขายบนรถเลยครับ เป็น feel บรรยากาศแบบต่างจังหวัดเลยครับ
ตะกร้าเอาขึ้นวางตรงนี้ตะกร้าเออวางอันนี้ วางบนนี้เออ แม้แต่ปลามันเละ
สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูก่อน โอ้ปลาทอดครับ สวัสดีครับพี่ โอ้มีหมากด้วย หมากครับสี่ใบสิบบาท มีกระท้อนกองละยี่สิบบาท โอ้ ปลาดุก ก็จะเป็นผักที่ชาวบ้านเขาปลูกเองนะครับแล้วก็เอามาขายเองครับ สวัสดีครับคุณยาย ครับ โอ้มีเผือกด้วยเพื่อนของชอบปุ้ยเลยเผือก โอ้มีปลาย่างนะ สวัสดีครับพี่ ดูปลาย่างครับ ตัวเท่าไหร่พี่ตัวใหญ่ห้าสิบครับครับ ปลาเค็มย่างตัวละห้าสิบบาทครับเพื่อน โอ้ลิ้นจี่จักรพรรดิ ห้าสิบบาทมา
ก่อนได้เลยพี่ไก่ใต้น้ำเลย
กับข้าว ไก่ใต้น้ำสวัสดีครับ
ทอดมันปลากายต้มแซ่บเลยพี่แวะดูก่อนจ้า
ทอดมันปลากายต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บเอ็นแก้วขาหมูเลยพี่แวะดูก่อนจ้า
โอ้มีต้มแซ่บด้วย ถุงเท่าไหร่โอ้
เยอะมากเลย อันนี้ชุดส้มตำ
ชุดส้มตำยี่สิบบาทครับ
มะนาวน้ำดีนะจ๊ะดูก่อนได้นะคะ อะไรลูกถามได้นะไม่ดุนะไม่ชอบ
มะนาว อ๋อ
ว่า
ปลาคุณปลา
คุณป้าบอกว่าไม่ดุไม่ดุไม่ดุค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ปลาแดดเดียวครับปลาหมอเออ
อะไรขายขายเป็นตัวค่ะ
ครับ
ซื้อสามชั้น ค่ะตัว ตัวเท่าไหร่จ๊ะ เดี๋ยวนะคะน้องน้องมาตัวไหนอะคะมะเขือสดมากสดค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนั้นห้าสิบบาทค่ะอันนั้นสี่สิบบาทค่ะ
สี่ กี่บาทอะมะเขือ
ตัวนั้นห้าสิบลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ของคนแก่ขายไม่แพงนะ
ของคนแก่ <laughs> มีของทะเลเลยครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ นี่กับข้าวมาเป็นรถเข็นเลยครับ น้ำพริกกะปิ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญนะครับกับหลายหลายท่านหลายครอบครัว
ครับ
นะครับที่เดินทางมาร่วมบริจาค
โอ้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ
นะครับเพื่อ เป็นขวัญและกำลังใจ
สวัสดีครับพี่ครับ
ให้กับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับครับ
พี่น้องทหารทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างชายแดน
ถุงละยี่สิบนะพี่ครับ
ขอกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญนะครับคุณประมวล
ตลาดที่นี่เขามีทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมพี่ ครับ
สิทธิเจริญพรชัยร่วมบริจาค
นัดใหญ่ขอบคุณนะครับพี่ขายดีๆครับ ครับผม
หนึ่งร้อยบาท คุณประมวลสิทธิเจริญพรชัยร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ ขายอะไรเอ่ยโอ้ผัก
คุณเกษมคุณทิพวรรณคุณแสงจันทร์พร้อมบุตรธิดา ร่วมบริจาคหนึ่งพันบาท
คนเยอะครับนัดใหญ่วันนี้ครับ
คุณเกษม
ดูผัก
ทิพวรรณคุณแสงจันทร์พร้อมบุตรธิดา
ผักขมมา
ร่วมบริจาคหนึ่งพัน
ฝรั่ง
นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับและ
หอยขม
อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
เดี๋ยวเรามาดูปลา
ทุกครอบครัว ที่ ร่วมบริจาคจะเป็นเงินก็ดีข้าวสารก็ดีมาม่าปลากระป๋องยารักษาโรคก็ดี
โอ้ปลาหมอ
นะเพื่อนำไปมอบให้กับพี่น้องทหารของพวกเรา
สวัสดีครับ เอาห้าบาทนะครับตะไคร้ครับ
ครับ เราก็ร่วมบริจาคกันครอบครัวละเล็กครอบครัวละน้อย นะครับหลายท่านมีมากก็กราบขอบพระคุณ
นี่ก็ห้าบาทครับตะไคร้กำละห้าบาท
นะและอนุโมทนาบุญ นะครับ อย่างโรงสีคุณสายธัญกิจ
โอ้ สวัสดีครับขออนุญาตนะครับถ่ายนะครับ
โดยคุณ
มีหอยขมด้วยเพื่อนอันนี้ที่เขาแกะให้เรียบร้อยครับ
สาย ก็ร่วมบริจาคข้าวสารถุงละห้ากิโล จำนวนหนึ่งร้อยถุงด้วยกัน
เราเดินดูต่อครับ
โดยสีคุณสายธัญกิจ ก็โดย
ผักนี่ส่วนมากเขาก็จะปลูกเองแล้วก็เอามาขายเองกันครับที่นี่ครับ นครปฐมสวนเยอะครับ นี่เงาะ โอ้ขายดีมากครับ มังคุดสี่โลร้อย
ได้เดินกลับไปเอาลูก
มีปลานิล
เขาเขาบอกมีแบ่งพัน
โอ้หมูพะโล้ครับ สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะอ่า อ่าหมูพะโล้เพื่อน ต้มจืดครับ
เม็ดเดียวยังเหลือเม็ดสองเม็ดตรงนี้ ยังเหลือไป
อ่ะเราเดินดูต่อครับ วันนี้เป็นนัดใหญ่ครับโอ้ลิ้นจี่ สวยๆเลยครับ
กินเจียงหนูสุดยอด
ปลาโอ้ปลานิล ขาหมูสวัสดีครับพี่
โอ้ไม่ไลฟ์ให้มั่งเลย
ผมผมไม่ได้มานานเลยหลายเดือนแล้วเออจำผมได้ปะ <laughs> เออ
เหรอ อ๋อ ค่ะเอา ได้ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะรอบนี้เออ
เต็มที่เลยลงให้เต็มที่เลย
น่ากิน ครับ
อยู่ที่ไหนอะคะพี่
ผมอยู่สามพรานวัดไร่ขิงนะครับ
อ๋อ
เออ ก็ผมก็เดิน
ตอนนี้วัดไร่ขิงกำลังดัง
กำลังดังเดินสายถ่ายไปเรื่อยครับครับ
อ่ะอ่ะ หนูชอบนะชอบแบบเนี้ย
ครับ
หนูชอบดู ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับขายดีๆนะพี่นะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นะพี่ตอนเช้าครับเออ
ใช่ เช้าก็บ่ายบ่ายจะไปอยู่หลักไทยอะฝั่งแถบโน้นอะ
อยู่ อยู่ไหนนะ
หลักไทยฝั่งแถบโน้นอะ
ฝั่งทางนู้นใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ครับอ๋ออ่ะ มาอุดหนุนแม่ค้าได้ครับขอบคุณนะครับพี่ขายดีๆครับครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ
ใส่บาตร
โอ้ผัก
ป้าปลูกเองงามมากอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไปลวกกินเป็นนึ่งอ่ะรับตังทอนกับป้าเขา
ปลูกเองทั้งนั้น
ปลูกเองขายเองครับมะขามป้อม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เออ กระท้อนครับ เราเดินดูก่อน
ผักอะไร
ออกข้างนอกมีตลาดอีก
เนี่ย
พี่ครับอันนี้ผักอะไรพี่ถาม
ยอดเคียงดาวครับ
ยอดอะไรนะครับ
เคียงดาว
เคียงดาวอ่ะอ๋อยอดเคียงดาว
ทำเท่าไหร่คะ
กำละสิบบาทครับ
เขาไปทำอะไรกินพี่นี่ ไปลวกปะ
ใช่ครับไม่งั้นก็แกงจืดครับ
อ๋อ
อันที่ว่าลดเบาหวานไม่ใช่ไหม
เขาจะกินเบาหวาน
ลองเอาไปกิน
อ่ะอ่ะกำหนึ่ง
อากำหนึ่ง
ยอดเคียงดาวครับเออเราก็ไม่รู้จัก อ่ะพี่ครับ
เชียงดาว โอ้ยมันมีนี่ด้วย
สะเดาก็มีอ่ะครับ ออกมาดูข้างนอกนี่ขายอะไรกัน
ไหน
นี่ มีลอตเตอรี่ด้วย พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้หวยออก เรายังไม่ซื้อเลย มีกระท้อนด้วย ยี่สิบบาท ขนมหวาน ปลาถุงละยี่สิบบาท เออ มีขนมอยู่ ห้าบาทขนม ก้อนละห้าบาท โอ้ อันนี้ไส้เผือก ขายดีครับขนมห้าบาท ก้อนละห้าบาท
ป้าเดินไป
ตลาดนัดวันอาทิตย์ครับวัดดอนยายหอมครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยพามาดูฝั่งนี้ครับ ก็แบ่งเป็นล็อกๆล็อกๆนะครับก็จะเดินเป็นล็อกๆครับ ดูผักอย่างงามเลย ผักบุ้งนา ยอดมะระ
ไอ้นั่นอะไร โอ้โอ้ใจของเด็กของยาย
ขี้เหล็กครับ
เอาหมดไหมยายเอา เอาห้าสิบ
ไหน อันนี้เขากินกับอันนี้ไหมฮะน้ำพริก
หมดเลย
ใช่ปะ
เรียกว่าอะไรนะเปรี้ยวอ่ะ
ใช่มันจะออกเปรี้ยวๆพี่ ส้มส้มเปรี้ยวอะ
เขาแก้ก็เรียกอะไร
อันนี้อะพี่ อ่าส้มปล่อยเออมันจะออกเปรี้ยวๆครับ
พกมาม่ามันชอบ
ผมก็ชอบกินครับอันนี้อร่อยแต่ไม่รู้จักชื่อมัน
อย่างเดียวหรอกแพงมา สามอย่างครับสิบถูก
อ่ะเราเดินดู
สามอย่างครับได้ตาถูกครับได้เลยแม่ก็ช่วยขายลูกกันเลยแม่ลูกมาแล้วก็ได้เลย
ผักนี่จะถูกมากครับปลูกเองขายเองห้าบาทครับ
ทำไมเงียบขนาดนี้
นี่ห้าบาท
น่ากินด้วย
งามครับเออ
น่ากินกำห้าบาท
ครับห้าบาท
ไหนน่าสิบบาท
ห้าบาทครับพี่ห้าบาท
งามมาก
กำเบอเริ่มเลย
เพื่อนปลูกเองผักกินยอดแบบ
เราไปดองไหม
ดองมีคนกินไหม
กำละห้าบาทเอง
เลือกก่อนนะครับ
อ่าครับ อ๋อฝั่งโน้นสิบบาท ครับ
มีหลายเจ้าให้เลือก
อ่าเลือกเลยพี่ ห้าบาทครับกำหนึ่ง บรรยากาศเช้านี้ครับ
มีบัวด้วย
อันนี้ก็สิบบาทนะ ไหลบัว
ลำไยก็มีนะคะอร่อยนะคะลำไย
สายบัวสิบบาทครับ
พริกมะเขือก็สิบบาทนะพี่
ฮะอันนี้ก็สิบบาท
สิบบาทหมดเลย สีมะม่วงห้าบาท
เสียตังค์หมดแล้วอ่ะ ซื้อหมู
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผมเราเดินดูก่อน โอ้ดูปลานิลครับ ดูปลาดิโอ้ เลือกก็เลยปลานี่
หัวหัวหัวเทียม
เอาอะไรจ้าดู
เอามีหอยด้วยคุณยาย
หอยไหมจ้าตัวเองจ้าจ้าหอยจ้า
มีเต่าด้วย
มวย มวยมวย